ครับผม สวัสดีเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เอาพี่น้องมาตามแนวทางเจ๊นางไก่ย่างครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย 7007 607 ปลาตายหกตัวในรถพี่น้องเนาะ 600 แล้วก็แล้ว 70 แล้วก็แล้ว เนาะ เสียดายหลายพี่น้องเนาะ เขามาติดต่อกัน ปี 68 นี้ เขาติดต่อกันสองงวดพี่น้อง งวดที่ผ่านมา ทุ่มเป็นทุ่มเลยว่าซั่น สำหรับ 70 เอามื้อนี้มาตามเนาะ ชุดต่องวดของเจ๊นางไก่ย่างเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นยังไง ยินข่าวว่าฝันต่องวดแล้วพี่น้อง มันจะฟันตัวใดเนาะ อย่าพลาด รับชมรับฟังนำกันครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจพี่น้อง กับทีมงานครับผมเนาะ เป็นยังไงบ้างนะ พอดี อยู่พอดีพี่น้อง บ่ทันได้ไปไส มาช้าก็นี่อาจจะบ่เห็น บ่เห็น
งานหลาย
โอ้
โอ้ งานหลายว่าซั่น ยินบ่ครับพี่ครับผม
มา มา
งานหลาย
อยู่หม่องเก่านี่แหละพี่น้อง ที่เดิมที่เก่า
หม่องโชคหม่องหมานเนี่ย
หม่องเฮงหม่องปัง เจ้าหม่อง
หลายๆ เด้อ มันปลาตายเนาะ ปลาเจ็ดตาย มันเศรษฐกิจศูนย์แล้ว
โอ้
มันสิว่าตายมันเป็น 00 เนาะ แนวบ่มักเนาะ มักแต่ 60 70 โอ้ย
607 670 เพิ่นว่า ปั้นมาเลยพี่น้อง
ไปออก 0700 ว่ะ โอ้ย
ตายหมดตัวตัวกันนะ แต่เพิ่มอีกจักศูนย์สักที เป็น 00 เนาะ เฮาก็ได้
ก็ได้ศูนย์ในลูกความได้ว่าปลาเป็นมัดเน่าในรถ
เออ เน่าในรถติ ตายตั้งหกตัวติ
ศูนย์ในลูกความว่าเรามาส่งเอารถมาให้ละศูนย์ว่าแต่
โอ้
เอาปลามาตายเน่าอยู่ในรถ
โอ้
เบี้ยกับหกตัวตายเบิด เอาเต่าตายเบิดเนาะ
ครับ
ดีใจปลามีเจ็ดบัดนี้ แล้วคือว่าปลามีเจ็ด ปลานิลเนาะ
ครับ
แล้วก็ปลามีเจ็ด คือ 70 60 ซั่นแหละ
เออ
ออกมา 700
<laughs> เออ โอ้ย อันว่าจะได้ฮาทั้งประเทศได้ว่าถ้าไป เลขตัวนี้พี่น้องเอ้ย เออ หมดคำสิเว้าพี่น้อง
อ้างว่านี่ฝันแล้วล่ะ
โอ้
ในความฝันเด้อ
เออ
ฝันมื้อคืนนี่จักสิไปเที่ยวไส สิไปขี่รถไฟ ไปชานชาลารถไฟ
ป้าโทษ
มีนายขบวนมันว่า รถไฟขบวนที่ 75 มาแล้วเด้อ ว่าซั่น ไผสิขึ้นคันนั้น ว่าซั่น กำลังเข้ามาแล้ว ว่าซั่น เพิ่นว่า เตรียมตัวเด้อ ว่าซั่น นายสถานีประกาศ
ประกาศใส่ไมค์ใส่บักกะโล
แม่น นี่รถไฟขึ้นมา จอดปุ๊บ เจ้าของก็ขึ้นไปหาหมายเลขที่นั่งเจ้าของ
ครับ
หมายเลขที่นั่งอยู่นั่น 063
เออ
ไปหาไสก็บ่เห็นเบิดคืน เห็นแต่ 0 เห็นแต่ 863
อ้าว
ย่างหาที่นั่งหมดคืนเลย
แม่น มันละบ่มีตัวอยู่ในบัตรอันเฮาซื้อนะ ในความ
ตั๋วที่เฮาซื้อไว้
แม่น แล้วเฮาซื้อไว้มันเป็น 063
เลขที่นั่งแม่นบ่
แม่น เลขที่นั่งน่ะ ย่างเลาะเบิ่งตู้ใดก็บ่มี
ว้าย
บัดทีนี้นั่นมันคือบ่มีว่าซั่น
ครับ
มันแม่นเขาเจ้าพิมพ์ผิดบ่ว่าซั่น มีคนว่าเนาะ จักแล้วซั่นดอก คนไปพิมพ์มาสิละ ข้อยสินั่งจังใดล่ะว่าซั่นว่าน่ะ ข้อยก็บ่มีหม่องนั่งละบาดนี้ว่าซั่นว่า บ่มีหม่องนั่ง อัน 063 มันมีคนนั่งบ่ บ่มีคนนั่งเจ้าก็นั่งไปโลดว่าซั่น มีคนว่าเนาะ เอา หันหาเพิ่นขึ้นมาปลายทางก็สิบ่ได้ยืนบ่ว่าซั่นว่า
เขาเจ้าก็สิว่าตัวติ
เอามันฮอดพุ้นค่อยจังอัน มีคนมานั่งค่อยจังยืนว่าซั่นว่า
โอ้ เป็นบัตรยืน
เพราะท่านในนี่เลยได้สะดุดตื่นก่อน มีความฝันเด้อ
ครับ
เพียงความฝัน
เป็นความฝันพี่น้องมาแบ่ง
จ้า เป็นความฝัน
แบ่งปันสู่กันฟัง
แบ่งปันสู่
วันได้นั่งนี่ได้นั่งอันเก้าอี้ที่เท่าไหร่ก่อน
ได้นั่งไง มันบ่ได้ได้นั่ง บ่กล้านั่งของเจ้าของมัน 063 มันบ่มี มันมีแต่ 863 บ่กล้านั่ง ความหมายน่ะ
โอ้
แม่น
บัตรตั๋วที่ซื้อไว้นี่คือ 063
แม่น ไปเลาะหามันบ่มี
มันบ่มี
เลยบ่ได้นั่ง
แต่ว่าเก้าอี้หม่องมันว่างคน 863
แม่น เพิ่นว่านั่งไปโลดบ่ หาเพิ่นเงินมาไล่เอาไล่ เพิ่นมาไล่ค่อยลุกว่าซั่น
เออ ว่า มันบ่แม่นบัตรของเจ้าของเนาะ มันบ่แม่นที่นั่งของเจ้าของ
มันบ่แม่นที่นั่งของเจ้าของ ก็เลยว่า เพิ่นว่านั่งไปก่อนโลดว่าซั่น มีคนว่า เดี๋ยวเขาเจ้าขึ้นมาค่อยลุกว่าซั่น โอ้ ก็เลยบ่ได้นั่งได้หยังเลย สะดุดตื่นก่อน
ไปอ่อนร้อน
<laughs> อย่ามันไปแล้วรถไฟดิ เออ ขบวนสุดท้ายดิ
นี่ล่ะความฝันน่ะล่ะ นี่ความฝันเด้อ
โอ้ เคยฝันจังซี่บ่เจ๊นาง
รถไฟขบวนที่ 75 ว่าติ
แม่น เพิ่นประกาศว่าขบวนที่ 75 เข้ามาและเด้อ ผู้ใดสิขึ้นว่าซั่นว่า
ใครจะ
เตรียมตัวเด้อว่าซั่นว่าน่ะ
ใครจะไปเตรียมตัวขึ้น
คนหลั่งขึ้นแล้วยังยังยัง เจ้าได้หมายเลขที่เท่าใด หมายเลขที่นั่งซั่น มีคนถามเนาะ ข้อยได้ 063 แม่นอยู่ทางใดซั่น พุ้นเด้อ รอไปพุ้นเด้อ รอไปพุ้นเด้อ เดี๋ยวไปอ่านทางใดก็บ่มีของเจ้าของ
ครับผม
มีแต่อันนั้น 863
เออ ว่างอยู่หั่น
เออ ว่างอยู่หั่น เอาละบัดนี้มันคือบ่มีของข่อย บัดข่อยสินั่งจังใดล่ะบัดนี้ซั่น นั่งไปก่อนก็ได้ เพิ่นให้มาดอกว่าซั่นว่า เอาบ่มายามนั้นมาเฮ็ดจังใดซั่น เพิ่นจังลุกให้เพิ่นว่าซั่นว่า ก็เลยโซกับเพิ่นก็เลยสะดุดตื่นก่อน นั่นว่ะ เด้อ ความฝันนั่นแหละ มักก็พิจารณาเอาเนาะ
063 นี่มันก็มีอยู่ในป้ายทะเบียนพร้อมแม่นบ่เจ๊
จ้ะ อยู่ในป้ายทะเบียน
โอ้ ป้ายทะเบียนรถอีก
รถคันเก่านี่เจ๊
แม่น รถคันเด้ 063
เออ
มัก ผู้ใดมักก็นี่เอาเด้อ บ่มักก็ผ่านไปเนาะ
แม่น
ความฝันเนาะ
ความฝันเฮาก็ความฝันนั่นแหละ
เฮาก็บ่ได้ว่า เน้นๆ ก็บ่ได้ว่า
หนักๆ ก็บ่ได้ว่า
หนักๆ ก็บ่ได้ว่า
โอ้
นี่มันเพียงความฝันวันนี้
มีแต่ทางช่องว่าติ อย่าหนีจังใด
อันนี้แค่ความฝันไง
เอ้า บัดแต่ว่าอัน ไผสิขึ้นก็ขึ้นเด้อนี่แหม เฮ้ย มันเป็นจังได
จังว่า
ขบวนที่
75
75 ไผสิขึ้นก็ขึ้นเด้อ
ขึ้นมาก็ 58 หั่นแหละ
เออ มันสำคัญอยู่เด้ เฮ้ย ว่าจังได
ขึ้นมาก็ 58 กันไว้ตัว
ขึ้นมาก็เป็น 85 75 เป็น 85
แม่นตัว
ไผสิขึ้นก็ขึ้นนี่แหม
เออ
ไผบ่ขึ้นก็ ก็บ่ต้องไป
ขึ้นมา 85 หั่นตัว
เออ
เท่านั้นตัวตกขึ้น
ถ้ามันขึ้นก็ได้ว่า
แม่น ในใจเลยเจ้าของก็คิดว่าสิซื้ออยู่เด้
โอ้
คิดไว้อยู่เด้ว่า 85
เออ เพราะว่ามันขึ้นด้วยเนาะ ไผอยากขึ้นก็ขึ้นติ
แม่น
กันไว้
อ๋อ กันเล็กน้อยตัว
กันไว้เล็กน้อย มันมี 85 86 ก็มีอยู่นี่
เออ นั่นล่ะ แค่นั้นล่ะ
โอ้
เออ ไผหาเพิ่นผู้ใดมักไอ้เพิ่นนี่เอา คันเพิ่นบ่มักก็ผ่านไปเนาะพ่อเนาะ มันความฝันเนาะ
ครับ
บ่เว้าสู่กันฟังซื่อๆ เออ หามันแม่นว่า ว่าบ่แบ่งปัน
เออ
แต่ว่าบ่เน้น
บ่เน้น
จ้า เพราะว่ามันเป็นความฝัน เนาะ
เพราะว่าเจ้าของก็เน้นเจ้าของอยู่แล้ว
เออ ของเน้นเจ้าของเน้น 58
เออ 58
แม่น
เออ
โอ้
85 58 75 57
โอ้
เน้นสองตัวนี่ละ
สองกับ 63
เพราะว่าหมายเลขที่นั่งอะ เพิ่นก็บ่นั่ง
คิดว่านะ
ฮะ
ซื้อ 63 58 75 เท่านั้น สามตัวที่เจ้าของที่ว่าสิซื้อนะ
63 58
75
75
แม่น
สองตัวนี้เอาแค่สามหางนี้
น่ามักเท่านั้น
เพราะว่าอยู่ในบัตรนั่นนั่งก็บ่ได้นั่ง
แม่น มันบ่ได้นั่ง มันบ่แม่นของเจ้าของ มันนั่งบ่ได้
โอ้ ความหมายของมันน่ะ
บัตรก็หาบ่พ้อ หมายเลขที่นั่งก็ได้
บัตรถืออยู่ แต่ว่าหาเลขที่นั่งบ่พ้อ อ่านไปนำอยู่นี่ของข่อยมันอันนี้ 063 ว่าซั่น
โอ้
มันบ่มี เลยว่าจั่งซี้ มันมีแต่ 863 เดี๋ยวข่อยนั่งจั่งใดซั่นว่า นั่งไปก่อนซั่นเพิ่นว่า แล้วเพิ่นมาค่อยจั่งลุกให้เพิ่น เพิ่นน่ะ เอ้า บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นมาซั่นน่ะ ก็เลยสะดุ้งตื่นก่อนเถียงกับเจ้า
ว่าได้ ตัว 063 กับ 863 บ่นั่ง แต่ว่าขบวนที่มาหั่น 75
แม่น
ใครอยากขึ้นก็ขึ้นเด้อบัดนี้
ใครอยากขึ้นก็ขึ้น
ใครอยากขึ้นก็ขึ้นเด้อ
ก็ได้เน้นไปที่สองตัว
โอเคเนาะ
ครับผม
โอเคละ
เอาขอบคุณเจ๊นางครับ
รับแขกกัน
เอาพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับแนวทางเจ๊นางครับ ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เพิ่นเว้าไปเว้ามาก็ ก็คือเพิ่นจะไปเที่ยวเนาะ ขึ้นรถไฟพี่น้อง เขานายสถานีประกาศว่า ขบวนที่ 75 มาถึงแล้ว ใครจะขึ้นก็ขึ้น ใครซื้อตั๋วแล้วขึ้นได้เลย เพิ่นว่าเนาะ ตั๋วเพิ่นซื้อหมายเลข 063 ครับ แต่ว่าบ่มีหม่องนั่งพี่น้อง มีหม่องเดียวคือ 863 แต่ว่าก็บ่นั่งเนาะ สำหรับเจ๊นางไก่ย่าง อันนี้เป็นความฝันเพิ่นเนาะ พิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับผม